เรื่อง เรื่องนี้ข้ามีสามีแล้ว ตอนที่สี่ อนุ ชือฉงไห่ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ก็ยันตัวลุกขึ้นนั่ง จำได้ว่าตนกำลังอาละวาด และถูกภรรยาที่เป็นเบี้ยล่างมาตลอดชกเข้าให้ ทำให้เขาหมดสติ สิ่งแรกที่ทำก็คือ ยกมือจับกรามข้างที่ถูกชก แล้วก็ร้องเจ็บออกมา เดิมหน้าก็บวมช้ำอยู่แล้ว ความเจ็บทำให้ในใจเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันขึ้นมาทันที โมโหจนธาตุไฟเข้าแทรกเป็นอย่างไร ตอนนี้เขารู้สึกว่าก็คงเป็นเช่นนี้ เขาจะจัดการฮูหยินตัวดีนี่ จึงหันไปจะให้คนรับใช้ไปเรียกเจงลี่ลี่มาให้เขาสั่งสอน พอหันไปก็ต้องชะงัก เพราะในห้องเต็มไปด้วยสตรีมากมาย แน่นขนาดเต็มห้อง และตัวต้นเหตุที่ทำให้เขาสลบ นั่งยิ้มมองมาที่เขา พร้อมกับพูดออกมาว่า เห็นท่านพี่อยากได้สตรีปรนนิบัติ ข้าจึงเรียกอนุของท่านมาให้เลือกเจ้าค่ะ ชือฉงไห่จึงปลายตามองเหล่าอนุที่เขามีเหตุให้ต้องรับเข้ามา และไปมาหาสู่อยู่ช่วงหนึ่ง และก็เบื่อหน่ายไปเอง อาจเพราะสตรีที่หอนางโลมนั้นล้วนรู้ใจเขา ไม่เหมือนสตรีเหล่านี้ที่บางทีเอาอกเอาใจ แต่ก็ถือตัว และไหนจะหาเรื่องใส่ร้ายกัน แย่งชิงความโปรดปรานอีก ซึ่งหญิงคณิกาไม่มีเรื่องพวกนี้ ขอเพียงมีเงินและของรางวัลให้ ข้าต้องการอาหลันที่หอเถาฮวาเท่านั้น ชือฉงไห่ย่อมบอกความต้องการตนเอง เช่นนั้นท่านพี่ก็พาสองขาไปที่นั่นเองเถิดเจ้าค่ะ เจงลี่ลี่ก็เสนอหนทาง ใบหน้ายังยิ้มยิ้มชอบใจที่ตีความหมายว่าใครห้ามท่านกัน เหล่าอนุนับถือที่ฮูหยินน้อยกล้าเสียจริง แต่เห็นใบหน้าของท่านโหน้อยแล้ว ต่างคิดว่าฮูหยินน้อยคงเสียสติจากการถูกทำร้าย จึงลุกขึ้นมาสู้ ก็ไม่รู้ว่างานนี้ใครจะยึดอำนาจได้ก่อนกัน เจ้า เจ้า ถ้าท่านพี่ไม่ไปก็ตามนี้ ข้าจัดการให้แล้ว อนุมีตั้งสิบสองคน รู้ไหมว่าเงินเดือนของพวกนางเท่าไหร่ ท่านพี่กลับให้พวกนางอยู่เฉยๆ จะไปเสียเงินให้นางคณิกาอีก ช่างร่ำรวยเสียจริง เจ้า คำว่าเจ้าครั้งนี้พูดจบ ชือฉงไห่ก็ลุกจากเตียง นิสัยเดิมๆแสดงออกมาอีกครั้ง จะลงไม้ลงมือนั่นเอง สิ่งที่ทำให้ทุกคนในห้องพอจะคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไร ก็พากันตัวสั่น ต่อให้อยากช่วยฮูหยินน้อย แต่พวกนางก็เป็นแค่อนุ ต้องเชื่อฟังสามี ทว่าทุกคนในห้องกลับได้เห็นอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นดั่งคำเล่าลือ ฮูหยินน้อยชกไปที่หน้าท่านโหอย่างไว ผลของมันนั้นทำให้คนร่วงสลบลงไปกองกับพื้น ทุกคนได้แต่สูดลมหายใจ ยั้งปากเอาไว้ไม่ให้ร้องเฮลั่นออกมา คนชกสามีสะบัดมือทีหนึ่งเพราะรู้สึกเจ็บ แต่ว่าพอมองผลงานก็คุ้มค่าและหันมาสั่งการ เจ้า เจ้า และเจ้า เจียงลี่ลี่ก็เอ่ยปากและชี้อนุที่นั่งอยู่แถวหน้าให้มาพยุงชือชงไห่ขึ้นไปนอนบนเตียง สั่งการเสร็จก็ปัดมือสองข้างไปมา ค่อยเงียบหน่อย อนุที่นั่งอยู่ก็เห็นด้วยในใจ และรอให้ฮูหยินสั่งให้แยกย้าย แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้ยินคำสั่งนี้ออกมา หรือพวกนางจะต้องนั่งอยู่ในนี้จนกว่าท่านโหน้อยจะฟื้นคืนสติอีกครั้ง แน่นอน เจียงลี่ลี่ย่อมไม่ให้อนุพวกนี้ที่กินเงินเดือนเปล่า แต่ไม่ได้ทำอะไร กลับไปยังที่พักของตน ให้อยู่เป็นเพื่อนกันนี่แหละ ในเมื่อเธอต้องเฝ้า พวกนางก็ต้องอยู่เหมือนกัน ไหนๆก็ใช้สามีคนเดียวกันแล้ว ก็ต้องช่วยเหลือกันสิ ทั้งหมดจึงนั่งรอลุ้นต่อไปว่า ท่านโหน้อยพอฟื้นขึ้นมาจะอาละวาดอะไรอีก ชือฉงไห่ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าข้างๆเตียงตนเองมีสองอนุอยู่ เขากำลังจะโวยวายกับความคับข้องใจที่โดนกระทำ และต้องการหาที่ระบายอารมณ์โมโหที่ไม่ได้ดั่งใจ กำลังจะผลักอนุคนใดคนหนึ่ง ท่านพี่ฟื้นแล้ว เสียงที่คุ้นเคยเป็นอย่างดีของฮูหยินเอกของตนก็ดังขึ้นมา สายตาจึงหันไปตามเสียงที่ได้ยิน ที่อาจเป็นความคุ้นชินทางร่างกาย ชือฉงไห่จึงเห็นฮูหยินของตนยกมือขึ้นมาข้างหนึ่ง ทำท่าเหมือนจะชกเขาอีกครั้ง ถ้ายังจะกระทำอะไรที่ไม่ควร คนเป็นสามีก็เลยได้แต่ฮึดฮัด ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาของตน ทั้งที่ปกติก็เป็นแค่สตรีที่อวดฉลาดเท่านั้น กระทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ ทั้งยังขี้อิจฉาริษยา จนเขาที่ตอนแรกพึงพอใจนางก็รู้สึกรำคาญที่นางไม่ตรึกตรองถึงสิ่งที่ผิดพลาด และกระทำโง่เขลาซ้ำๆ ก็ไม่รู้ว่าหลังจากเขาเผลอลงไม้ลงมือไปกับนาง สมองจะกลับตาลปัตรเช่นนี้ เอาคืนด้วยการลงไม้ลงมือเขาเสียอย่างนั้น แต่ก็ไม่คาดคิดว่าสตรีที่เขาคิดว่ารู้จักดี กลับมีมุมที่เขาไม่รู้ซ่อนอยู่ ไหนๆเขาก็ถูกมารดาเรียกไปอบรมหลายหลายครั้งแล้ว เรื่องพลั้งเผลอทำร้ายฮูหยินของตน ที่เป็นการกระทำที่ไม่สมควร เขาก็จะถือว่าเรื่องครั้งนี้ก็แล้วแล้วกันไปเถอะ ก็หวังว่าคนภายนอกจะไม่มีใครรู้ก็แล้วกัน ส่วนตอนนี้เมื่อเขาไม่โวยวาย หรือกระทำการใดเอาแต่ใจ ฮูหยินก็สั่งการให้สองอนุดูแลตน และจ้องมาทุกขั้นตอน จนมาถึงขั้นตอนเช็ดตัวที่เขาต้องเปลือยกายบางส่วน เพื่อให้ง่ายต่อการเช็ดตัว ก็รับรู้ถึงสายตาหลายคู่จ้องมองมา เพราะฮูหยินของตนเล่นเกณฑ์อนุเข้ามาทั้งหมด ก็ให้รู้สึกอาย จึงส่งเสียงอันดังออกมา ข้าต้องการความเป็นส่วนตัว พวกเจ้าแยกย้ายไปเสียเถอะ อนุทั้งหลายกำลังจะขยับตัว เสียงของฮูหยินก็ดังขึ้น ท่านพี่จะเขินอายทำไมเจ้าคะ ทุกคนที่นี้ล้วนเคยเห็นร่างกายเปลือยเปล่าของท่านทั้งนั้น การพูดตรงจุดของฮูหยินทำให้ฉือฉงไห่พูดอะไรไม่ออก เพราะที่นางพูดก็ถูกต้องทุกอย่าง แต่ว่าตอนนั้นเป็นเพียงสองต่อสอง ไม่ใช่หนึ่งต่อจำนวนเมียทั้งหมด อะไรทำให้เขารับอนุมากมายถึงเพียงนี้ เพียงเพราะสงสารชะตาชีวิตของพวกนาง ที่พวกสหายมักมาเล่าให้ฟังกระนั้นหรือ เขาก็แค่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ จวนฉือของเขาร่ำรวยถึงเพียงนี้ เลี้ยงสตรีที่น่าสงสารเพิ่มอีกสักคนสองคน ยังไงก็ย่อมได้ อย่างอนุที่กำลังเอาผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดช่วงล่างให้เขาอีกรอบ ทำไปก็หน้าแดงไป ถ้าเขาจำไม่ผิด เป็นน้องสาวของสหายที่บิดาจะให้แต่งไปเป็นอนุเฒ่าบ้ากามคนหนึ่ง เพื่อผลประโยชน์ เมื่อสหายที่เป็นพี่ชายขอร้อง เขาจึงรับเข้ามาเป็นอนุ ส่วนอีกนางเกิดในครอบครัวยากจน พ่อติดหนี้สินแล้วสหายไปพบเข้า เขาจึงเป็นวีรบุรุษช่วยสาวงาม ช่วยเรื่องหนี้สิน และนางก็ตอบแทนโดยการยอมเป็นอนุ ทำไปทำมา เพราะความสงสาร ก็ไม่คิดว่าห้องนอนของตนจะเต็มไปด้วยอนุที่มากถึงเพียงนี้ ชื่อชงไห่เริ่มจะเข้าใจแล้วว่าทำไมฮูหยินถึงพูดจาไม่รื่นหู กรุ่นโกรธทุกครั้งที่เขารับอนุ ก็นะ ตอนนี้เขารู้แล้ว ในเมืองหลวงจะมีใครมีอนุเท่าเท่าเขาอีกไหม มาคิดตอนนี้ก็สายเสียแล้ว จึงได้แต่ทำเป็นไม่เห็นสายตาของพวกนางที่มองมา ยอมรับชะตากรรมของตนไป ต่อให้อยากจะอาละวาด แต่วันนี้เขาก็สลบไปแล้วสองครั้ง เหนื่อยเกินที่จะทำอะไรแล้ว เจียงลี่ลี่มองไปที่สามีตัวดี ที่ตอนนี้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ก็ออกจะเสียดาย นึกว่าจะได้ลงมือตบตีอีกฝ่ายอีกรอบ แต่ในเมื่อเขาอยู่เป็น เธอก็ได้แต่หาทางจับผิดต่อไป ที่จริงนั่งอยู่เป็นด่านหน้าให้อนุทั้งหลายแล้ว ก็ให้รู้สึกเมื่อยเช่นกัน แต่ว่าจะใช้ฐานะเมียหมายเลขหนึ่งที่ใหญ่สุด ให้พวกนางอยู่ในนี้ และตนไปพักผ่อน ก็กลัวพวกนางจะโดนทำร้ายเอา ก็เลยต้องนั่งเป็นองค์ประมุข ต่อให้เจ้าของร่างเดิมจะไม่ชอบอนุของสามีเพียงใด มันก็มีเหตุ แต่งงานกันดีๆก็รีบรับอนุเข้ามา แล้วทำไปทำมา มีบ้านไหนเขามีอนุถึงสิบกว่าคนกันเล่า ตระกูลเจียงของเจ้าของร่างยังมีแค่สี่คนเอง ต่อให้ในยุคโบราณนี้เป็นเรื่องปกติของบุรุษ แต่ว่าแต่งมาแค่ราวๆสองปี แต่มีอนุถึงเพียงนี้ มันก็ออกจะเป็นการตบหน้าภรรยาเอกให้เป็นขี้ปากคนนอกจวน ยังดีว่าเรือนหลังของตระกูลฉือนั้นไม่วุ่นวายเหมือนเรือนหลังของตระกูลเจียง นั่นเพราะสามีตัวดีเป็นพวกเบื่อง่ายทำให้ไม่มีอนุคนไหนได้รับความโปรดปรานเป็นพิเศษ ทั้งนิสัยเอาแต่ใจของชือฉงไห่ก็ทำให้เหล่าอนุไม่มีความกล้าจะเสนอหน้าเอาอกเอาใจมากนัก และดูเหมือนก็ปรงที่จะต้องเหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลา พร้อมกับลุ้นว่าจะมีสตรีที่ไหนเข้ามาเพิ่มเรือนหลังอีก ที่ดีไม่ดีเรือนที่มีเป็นของตนเองอาจต้องยุบรวมไปอาศัยด้วยกันแทน ด้วยเหตุที่เรือนที่ให้อยู่ไม่พอนั่นเอง เป็นสตรียุคโบราณนี่ก็ลำบากเหมือนกัน ยิ่งเป็นยุคที่สามีก็เหมือนทุกสิ่งในชีวิตที่จะเจริญรุ่งเรืองหรือตกต่ำก็อยู่ที่สามีที่ตกแต่งเข้ามา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสตรีที่งดงามในแบบฉบับของตนทั้งหลายนี้มาตกหลุมของชือฉงไห่ได้อย่างไร ถึงยอมมาเป็นอนุให้กับท่านโหน้อยที่เฉาโฉในเมืองหลวงแห่งนี้กัน หรือว่าไม่มีทางเลือกมากนัก กำลังคิดอะไรไปเพลินๆพร้อมกับการดูแลของเหล่าอนุที่มีต่อชือฉงไห่ อาจือก็เข้ามารายงานว่า ฮูหยินน้อยจะให้ตั้งสำรับมื้อเย็นที่ไหนเจ้าคะ ที่นี่แล้วกัน นานแล้วที่ไม่ได้กินข้าวพร้อมหน้ากันพี่น้อง เจ้าค่ะ อาจือรับคำและถอยออกไปจัดการ ส่วนเหล่าอนุที่ได้ยินก็ให้แปลกใจ ไม่รู้ว่าฮูหยินเอกต้องการสิ่งใด แต่คิดอีกทางก็ดีกว่านั่งเหงาๆอยู่ที่เรือนของตน หรือไม่ก็ไปมาหาสู่กันเองในบรรดาเหล่าอนุ ที่การตกแต่งเข้ามานั้นกลับเปล่าเปลี่ยวเดียวดายนัก สามีแทบจะไม่ได้มาหา วันคืนอยู่แต่นอกจวนเป็นส่วนใหญ่ การได้ร่วมกินอาหารพร้อมหน้าพร้อมตาก็เป็นอะไรที่ดีเช่นกัน ให้ดูเหมือนว่ามีอะไรที่ได้ทำแตกต่างไปแต่ละวันบ้าง จนโต๊ะอาหารจัดเสร็จ สามีอย่างชือฉงไห่ก็ถูกพยุงไปนั่งร่วมโต๊ะด้วยเช่นกัน คราวนี้เจียงลี่ลี่เปลี่ยนอนุที่ที่ต้องดูแลซ้ายขวาให้กับสามีของตนอีกครั้ง เมื่อสามีตัวดีมีคนดูแลแล้ว ก็คีบอาหารโน่นนี่ให้กับตัวเองอย่างชอบใจ ถือว่าพ่อครัวจวนฉือนี้ใช้ได้ เพราะอาหารแต่ละอย่างอร่อยมากนั่นเอง ความชอบในอาหารจึงแสดงออกมาทางสีหน้าอย่างชัดเจน จนคนสิบสามคนพากันลอบมอง ล้วนพากันแปลกใจ ว่าผู้หญิงผู้นี้ก็ยิ้มอย่างจริงใจเช่นนี้ได้ด้วย จึงกลายเป็นมื้ออาหารที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายไม่น้อย แม้แต่ตัวสามีอย่างชีชงไห่ก็รับรู้ได้เช่นกัน แต่กระนั้นก็แอบคิดว่าหรือนางจะมีแผนการอะไรอยู่ในใจอีกหรือไม่ ถึงจะมีแต่ครั้งนี้ถือว่าฮูหยินของตนแสดงออกได้ดียิ่งนัก หลังมื้อเย็นผ่านไป เจียงลี่ลี่ก็จัดเวรในการดูแลสามีผู้นี้ ทำให้ฉือฉงไห่พูดจาค่อนขอดออกมาว่า แล้วเจ้าล่ะภรรยาข้าทำอะไร ท่านพี่มีอนุถึงสิบสองคน ก็ให้พวกนางดูแลบ้างเถอะ จะให้พวกนางกินกินนอนนอนไปวันๆได้อย่างไร คำพูดของฮูหยินเอก พาให้เหล่าอนุนั้นสะดุ้งสะเทือนกันไปตามๆกัน แต่ว่าถามว่าโกรธไหม ต่างก็ไม่ ด้วยเป็นอย่างที่ฮูหยินเอกว่าจริงๆ เพราะสามีก็ใช่จะมาหาอย่างที่ควรจะเป็น แต่ข้าต้องการให้เจ้าดูแล ชือฉงไห่ก็แกล้งพูดขึ้นมา เจียงลี่ลี่จึงยิ้ม และชูกำปั้นของตนขึ้นมาขู่ แสดงออกว่าถ้าให้ข้าดูแล ข้าก็จะทำให้ท่านสลบไป ชือฉงไห่จึงสงบปากสงบคำลง เอาตามที่ฮูหยินว่าเถอะ ที่จริงก็อยากจะโต้คืน โดยอาศัยบ่าวรับใช้ชายของตนที่เป็นหมัดมวย ที่คิดว่าภรรยาย่อมสู้ไม่ได้แน่ๆ แต่ว่าก็เป็นการไม่ควร ภรรยาของตนนั้น สามีอย่างเขาอาจพลั้งเผลอลงไม้ลงมือได้ แต่จะให้ชายอื่นที่ต่อให้มีฐานะเป็นเพียงบ่าวในจวน จะให้มาโดนเนื้อต้องตัวไม่ได้ นั่นจะเป็นผลเสียต่อสตรีของตนเอง ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ พร้อมกับคิดในใจว่า ครั้งนี้ถ้าใบหน้าหายหายช้ำดีแล้ว เขาจะให้บ่าวชายสอนหมัดมวยให้ รับรองว่าคราวหน้าฮูหยินของตนจะต้องสู้ตนเองไม่ได้แน่ๆ พอคิดได้เช่นนี้ก็ยิ้มออกมา เขามีอะไรให้ทำแล้ว ส่วนตอนนี้การพักรักษาตัวสำคัญที่สุด เมื่อสามีไม่โวยวายอะไร เจียงลี่ลี่จึงทำทีเป็นพูดว่า ในเมื่อไม่มีอะไรแล้ว คนที่มีหน้าที่ดูก็ดูแลกันไป คนอื่นก็ไปพักผ่อนเถอะ ตอนเช้าก็ค่อยมาผลัดเวรกันใหม่ เจ้าค่ะ เหล่าอนุก็ตอบรับพร้อมเพรียงกัน อ้อ ข้าหวังว่าท่านพี่คงจะไม่ลงมือลงไม้กับพวกนาง ถ้าข้ารู้ เจียงลี่ลี่พูดไม่จบประโยคก็ทำท่าขู่ให้รู้ว่า ถ้าเหล่าอนุเป็นอะไร นางจะชกคนทำให้สลบ ชือฉงไห่ไม่ได้ตอบอะไรมาในเชิงรับปาก เพียงแค่สะบัดหน้าไปอีกทางที่พอทำเสร็จแล้ว ก็รู้สึกว่าเจ็บหน้าขึ้นมา แต่ก็อดทนที่จะไม่ร้องออกมา ไม่อย่างนั้น เขาจะดูเหมือนว่าหมดเขี้ยวเล็บ